สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวกันใน Brookhaven อีกแล้ว ซึ่งธีมในวันนี้ค่ะ เราก็จะมาแต่งเป็น Titan Pencil Woman กัน ก่อนอื่นก็ถอด accessory ออกก่อนนะ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ Catalog ไอ ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสี่ห้าสี่สองสี่หกลงไปค่ะ เราก็จะได้หน้ากากแก๊สอีกามาค่ะ จริงๆมันจะต้องเป็น pencil นะคะ หรือว่าดินสอนะ เพราะว่านี่ก็จะคือส่วนใบหน้าแล้วก็จมูกแล้วก็ปากของ Titan Pencil Woman ค่ะ แล้วต่อไปก็ใส่ตัวเลข เจ็ดศูนย์หกหกศูนย์ห้าสี่หนึ่งศูนย์หก ลงไปอีกทีค่ะ อันนี้เราก็จะได้เครื่องประดับบนหัวมานะคะ เป็นเครื่องประดับที่ไว้ด้านข้างของหัว จริงๆมันจะต้องเป็น pencil นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกดินสอเนาะ คล้ายๆกับว่าเอาดินสอมาเสียบๆเป็นเครื่องประดับนะ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่มีค่ะ เราก็เลยใส่คล้ายๆกับปีกนกนะคะ ให้มันดูคล้ายที่สุด แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะใส่ตัวเลข หนึ่งสี่เจ็ดหกแปดแปดห้าสี่ศูนย์เจ็ดสอง ลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะได้คล้ายๆกับเครื่องประดับด้านหน้านะคะ อยู่บนหัวคล้ายๆกับใบไม้ค่ะ แล้วก็มีแบบรอยหยักๆสีทองๆเหลืองๆเขียวๆนะคะ เพราะว่า Titan Pencil Woman เนี่ย ชุด costume ของเขาก็จะออกโทนสีเขียวๆออร่าแบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปใส่ตัวเลข หนึ่งห้าสี่แปดสี่เจ็ดห้าสามเก้าห้าสี่ ลงไปค่ะ เราก็จะได้อืมคล้ายๆกับแว่นตานะคะ หรือว่าผ้าปิดหน้านี่แหละ ก็จะปิดทั้งใบหน้า เพราะว่าใน Official เนี่ยเขาไม่มีลูกตานะคะ หน้าของเขาก็จะเป็นดินสอสีแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ตัวเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่งสองห้าสามหนึ่ง ลงไปค่ะ เราก็จะได้เสื้อลาย Official ของ Titan Pencil Woman มาใส่ค่ะ เสื้อเขาจะออกเป็นลายแบบว่าเหมือนโลกิเลยนะ เขียวๆ มีออร่าแบบนี้แล้วก็มีพลังงานคออยู่บริเวณหน้าอกค่ะ เหมือนกับพวกไททันนะ แล้วก็ต่อไปค่ะใส่ตัวเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่งสองแปดสามเก้า ลงไปค่ะ เราก็จะได้กางเกงลาย pencil มาค่ะ อุ้ยดูไกลๆนี่เหมือนของโลกิเลยนะดูดิ <laughs> มีสีเขียวออร่ามากเลยให้ความ green มากเลยนะ นึกถึงอเวนเจอร์แหละ แล้วก็ต่อไปค่ะใส่ ไอ ดี หนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าห้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด ลงไปค่ะ อันนี้เราใส่คล้ายๆกับแผงคอนะคะ หรือว่าคล้ายๆกับเส้นคลุมไหล่ด้านหลังนะคะ มันก็จะเป็นลายสีเขียวๆนะคะ เขียวสลับดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ ไอ ดี หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสี่เก้าเจ็ดศูนย์หกสองสอง ลงไปค่ะ เราก็ได้ผ้าคลุมค่ะ เป็นผ้าคลุมสีดำนะคะ เพราะว่าใน Official รู้สึกเขาจะมีแบบใส่ผ้าคลุมสีดำด้วยนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเขาเป็นนักเวทเหมือนกับแฟนตาซีเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ใส่ ไอ ดี หนึ่งสามเก้าสองสี่สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง ลงไปค่ะ เราจะได้เกาะไหล่สีเขียวขนาดไซส์ใหญ่ ใส่ครอบทั้งแบบว่าเกือบจะทั้งหัวไหล่แล้วก็ลงมาถึงครึ่งแขนเลยนะ ใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ตัวเลข ไอ ดี หนึ่งสามเก้าสองสี่สี่แปดหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ลงไปค่ะ เราก็จะได้เกาะไหล่สีเขียวขอบทองมาใส่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ใส่ตัวเลข ไอ ดี หนึ่งเจ็ดห้าสองหนึ่งหนึ่งสองสองสองสี่หนึ่ง ลงไปอีกที เราจะได้เครื่องประดับด้านหลังมาค่ะ คือในซีรีส์ใน Official อ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับอาวุธที่อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นดินสอทั้งหมดเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีดินสอค่ะ เราก็เลยใส่คล้ายๆกับหอกหนามลงไปด้านหลังนะคะ เป็นในแนวแบบเครื่องประดับวงกลมแบบนี้นะ แล้วก็จะออกตกแต่งแหลมๆนะคะ ทั่วๆวงกลมแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนโมเดลค่ะ ให้เป็นโมเดลตัวผู้หญิงแบบนี้นะ นี่เลยเขาก็จะดูเป็น woman มากขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีผิวกันเลยค่ะ เราก็จะต้องเปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีเขียวทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตัวของ Titan Pencil Woman เนี่ย เขาจะเน้นเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยเนาะยาฮู ตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็น Titan Pencil Woman เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่เคนจะแต่งเป็นตัวอะไรนะ
มาแล้วมาแล้วหิวจุงเบยวันนี้มีอะไรกินบ้างแล้วเนี่ยโอ้ยท้องไส้จะขาดแล้วอ่ะอย่างนี้ต้องบุฟเฟ่ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นถอดชุดเก่าออกก่อนนะแล้วก็ใส่ตัวเลขที่ Catalog ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์สามสามแปดแปดเก้าเราก็จะได้นักเก็ตยักษ์มาโอ้ยกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดแน่ๆเลยไซนี่โอ้ยหิวจุงเพราะวันนี้เราจะแต่งเป็นนักเก็ตแมนแล้วก็ชิ้นถัดไป หกเก้าเก้าเก้าห้าเจ็ดสองสี่สี่แปด เราก็จะได้ถังใส่เจ้าตัวลูกของคาบิบาร่ามานะอันจิ๊ดเดียวน่ารักจุงเบยแล้วก็ต่อไป หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเก้าห้าสองสองเจ็ดเก้าหก เราก็จะได้รถเข็นคาบิบาร่าเออหอยเดี๋ยว <laughs> ตัวเบลอเลยเอ้ยจะเข็นพี่เคนไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอานักเก็ตไปกินฉันไม่ใช่ของกินนะแต่ดูดิหน้ากับมือมันโผล่มาด้วยถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนเป็นโมเดลตัวนี้ก็แล้วกันนะนี่ไงหายไปแล้วมีหัวโผล่มาข้างหลังนิดหน่อยด้วยถ้าอย่างนั้นต้องเปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีนี้ก็แล้วกันจะได้เข้ากับนักเก็ตหน่อยนี่ไงแค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเราแอบซ่อนอยู่ข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วพรีเซนเตอร์นักเก็ตแมนพร้อมจะมาทอดนักเก็ตขายให้ทุกคนนะครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะคาบิบาร่าจะพาฉันไปไหนปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่ใช่ของกิน
วันนี้แม่บอกว่าให้ไปซื้อของในมินิมาร์ทให้หน่อยน่าจะเป็นร้านนี้นี่แหละว่าแต่คนขายอยู่ไหนกันนะลองเข้าไปดูดีกว่าเฮ้ยไอ้เจ้าคาปิบาร่านายมายืนตันทางตรงประตูอะไรอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอะไรคนเขาต่อคิวกันอยู่อย่าแซงคิวเลย
นั่นมันนักเก็ตแมนนี่นะฮะนายนายเป็นเจ้าของร้านเหรอ
อ่าใช่แล้วฉันเป็นเจ้าของร้านคนใหม่เพิ่งมาเซ้งร้านนี้นะ
พอดีเลยแม่ฉันกำลังอยากกินนักเก็ตอยู่พอดีเลยนะอืม
แต่เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เชื่อว่าฉันจะเป็นเจ้าของร้านฉันก็เลยเข็นเจ้านักเก็ตแมนมาไว้ข้างหน้าด้วย
เอ้ยจริงดินายคิดตังค์ได้ด้วยเหรอ
แล้วก็มีมือปลอมคิดตังค์ด้วยเห็นเปล่า
โอ้ยนักเก็ตแมนทำไมมีมือกับแขนงอกออกมาได้อ่ะโอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนักเก็ตแมนมีมือนะเนี่ย
โอเคอย่าบ่นเยอะคิดตังค์มาแล้วเก้าสิบเก้าล้านครับ
อ๋อหอแพงจุงสงสัยจะเป็นหนี้ตลอดชาตินะ
ใจสดงดเชื่อเบิดทวงนะ
ถ้างั้นก็ แปะไว้ก่อนแล้วกันนะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแปะดิเอามาจ่ายตังค์กัน
เดี๋ยวไปสู้กับเจ้า skibidi toilet กัน <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกัน map ที่สองเลยเนาะสำหรับ map นี้นะคะก็เป็น map เล่นซ่อนแอบของเจ้าพวกผักผลไม้แล้วก็อาหารค่ะซึ่งเราเนี่ยก็มีวิธีฟาร์มเงินนะคะไว้สำหรับสะสมเงินเล่นไว้ภาคต่อไปกันต่อค่ะเพราะว่าในอนาคตแต่แน่นอนเลยเงินที่เราได้จากการเล่นซ่อนแอบเนี่ยจะต้องมาปลดล็อกโมเดลตัวใหม่ๆต่อไปเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องฟาร์มเงินซ่อนแอบไว้ก่อนนะก่อนอื่นเราก็จะ warp ไปที่ playground กันค่ะโดยการที่เราจะแปลงร่างเป็นเจ้าพวกหน่อไม้ฝรั่งนะคะหรือว่าต้นหอมก็ได้หรือว่าจะเป็นคัพเค้กก็ได้นะคะเพราะว่าเจ้าพวกนี้มันจะปีนขึ้นง่ายค่ะแล้วก็ให้เรานะคะกระโดดไปที่บังเกอร์ตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนเป็นคัพเค้กก็แล้วกันนะเพราะคัพเค้กเนี่ยมันไต่แท่นหินตรงนี้ได้
เราก็จะค่อยๆไต่เข้าซอกตรงนี้นะซึ่งถ้าเราหลบอยู่ตรงซอกตรงนี้ค่ะไข่ก็จะจับเราไม่ได้นะ
มาแล้วอ้าวมาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
กำลังไต่ขึ้นไป เอ้ยนิดเดียวกระดึบกระดึบเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วกระโดดเลยกระโดดเลย
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
ในที่สุดเราก็ออกมาข้างนอก playground ได้แล้ว
เย้
เราออกมาข้างนอกบ้านได้แล้วนะดูดิเราข้างนอกอ่ะมันช่างกว้างใหญ่เลยเช่นนี้
แต่ขอไปดูโลกข้างในกันนะ
แล้วถ้าเราอยากจะสังเกตการแล้วก็เราก็จะปีนขึ้นรั้วมาแบบนี้ค่ะแค่นี้คนหาก็จะจับเราไม่ได้แล้ว
อะรอแลรอแลจ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกแน่แน่จริงก็ออกมาจับพวกเราให้ได้สิ
แน่จริงก็จับให้ได้แด้
เว
<laughs> กระโดดไม่ถึงละแด้
มาไม่ได้หรอกไปกันดีกว่าก่อนเขาจะมาจริงๆนะ
แล้วเขาก็ไปจับคนอื่นกันต่อนะที่เหลือเราก็แค่ยืนให้หมดเวลาค่ะแล้วเราก็จะได้เงินต้อนแอบมาใช้ฟรีๆแล้วแหละอืมเดี๋ยวจะลองสังเกตการดูนะว่าเขาไปจับใครมั่งหลังจากที่เรารออยู่นานนะคะมันก็ยังไม่หมดเวลาสักทีเราออกไปเดินเล่นกันดีกว่านู่นตรงนู้นเรามีที่ให้เดินเล่นด้วยนะแต่ว่าอย่าเดินไปไกลนะ
อุ้ยมีป้ายด้วย
ถ้าเดินไปไกลมากแล้วก็มันก็จะแบบว่าออกจากแมปไปเลยนะ
เขาบอกว่าสวนสาธารณะนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงถึงห้าโมงเย็น
แต่เราไม่สนใจหรอกเราไปเที่ยวกันดีกว่า
ใช่เราจะออกไปดูตู้ไปรษณีย์
เฮ้ยมีกล่องด้วย
ข้างนอกเนี่ยเหมือนจะเป็นตึกรามบ้านช่องเยอะแยะไปหมดเลยแหละ
ตู้ไปรษณีย์ไข่
แล้วข้างหน้าของเราก็จะมีตู้ไปรษณีย์สีแดงๆอยู่ด้วยนะเหมือนจะมีจดหมายอ่ะปลิวตกลงมาแถวๆนี้ด้วยนะ
มี เอา
โอ้ย
อย่างงี้ก็ไม่ถึงคนรับมาดิ
โนริชิโร่เฮ้ยเขาเขียนถึงใครเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่านไม่ทันแล้วล่ะเราไปดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาสักก่อนนะค่อยมาอ่านวันหลังตรงนี้มันก็จะเป็นตู้กดขายน้ำอัตโนมัติเหรอ
แต่เราไม่ควรไปทางนู้นมากเลยเราหลุดออกนอกแมปนะ
เราไปไกลมากไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะหลุดออกจากแมปนะคะแล้วก็เราเรามาปีนสายไฟเล่นกันดีกว่าเรามีเวลาว่างเหลือเฟือนะโอ้โหสูงจุง
โอ้ระวังตกลงมาหัวทิ่มนะ
ค่อยๆปีนขึ้นไปนะเฮ้ยมันสูงดีนะดูดิถ้าเราปีนไปถึงแบบพวกสายไฟข้างบนสุดอะเราก็จะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะแต่เราจะปีนถึงหรือเปล่าอ่ะอุ้ยค่อยๆไต่ก่อนจะหมดเวลาแล้วไม่น่าทันน่ะน่าจะล่วงตกลงไปก่อนนะว้าวมันลื่นมากเลยล่ะเฮ้ยเจ้าคัพเค้กหมดเวลาแล้ว
ชนะเรียบร้อย
แล้วเราก็ได้เงินมาฟรีๆล่ะทีนี้ก็จะมาวิธีต่อไปค่ะซึ่งวิธีนี้ก็จะแบบว่าจะต้องให้เพื่อนช่วยนะคะแล้วก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยแปลงร่างเป็นนักเก็ตและอีกคนหนึ่งแปลงร่างเป็นฟักทองค่ะเพื่อที่จะช่วยเสิร์ฟเพื่อนเนี่ยให้เราละเลี้ยวขึ้นไปนะการอื่นก็มาแถวนี้ก็ได้ตรงแถวมานั่งนะคะมานั่งไหมตรงนี้
ไปเร็วไปเร็ว
มาแล้วมาแล้วเจ้าฟักทองแล้วค่ะแล้วค่ะจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะกระโดดไม่ได้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วย่าละย่าละ
ต้องรีบเลยถ้าหมดเวลาจะกระโดดไม่ได้นะคะ
ขึ้นไปบนหัวเลย
เราก็ปีนขึ้นไปบนฟักทองค่ะให้เพื่อนนั่งก่อน
ก็ยืนแล้วก็ยิง
พอเพื่อนยืนก็ดีดตัวขึ้นไปเลยว้าว ตกออกมานอกรั้ว
ว้าวสุดยอดเลย
ก็แบบว่ามาแล้วแต่จังหวะนะว่ามันจะโดดลอยขึ้นมาแบบเกาะค้างอยู่ที่ไหนนะบางทีก็อยู่บนรั้วบางทีก็ตกมาอยู่หลังรั้วหรือออกไปนอกเลย
หรืออยู่บนต้นไม้ก็เจ๋งไปอีกแบบเออแต่เดี๋ยวพี่เคน
ใช่บางทีก็ไปค้างอยู่บนต้นไม้นะ
แล้วพี่เคนจะไปอยู่ที่ไหนขอซ่อนก่อนอ๋อลงรูดีกว่าโอ้โห
ซึ่งวิธีเนี้ยเพื่อนเราต้องเสียสละตัวเองนะคะ
แย่แล้วจะถึงละอีกนิดนึงจะรีบลงรูเดี๋ยวนี้แหละ
นั่นล่ะพี่เคนจะต้องเสียสละตัวเองนะ
เฮ้ยเถอะฮึบอ้าวเฮ้ย
ไปตั้นทางมันก็ลุกไม่ได้อะดิ
งานงอก อ้าวมันลงไม่ได้ ตัวใหญ่เกิน
แน่นอนเลยพี่เคนโดนจับได้แง่แง่มา
โอ้ไม่ใครก็ได้ก็ช่วยพี่เคนด้วยออกไม่ได้ติดครับติด
ไม่เป็นไรนะพี่เคนเดี๋ยวเขาจะคอยยืนให้กำลังใจให้นะ
ไม่ไม่อยากได้กำลังใจอยากได้ตังค์
รอให้หมดเวลาแล้วก็จะชนะ
ตังค์ให้ก็จับไม่โดนหรอกน่ามาเลยแล้วจริงก็มาเลย
ตอนนี้ก็แค่รอเวลา
เออเออเออมาแล้ว
ว่าแต่ว่ามาแล้วเหรอคนหา
เออเออเออมาแล้วมาตรงนี้นะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามาทำไม
ท่านคนหามาแล้ว ไม่รอด
เออคือเออหลับสบาย
นั่นไง ไม่รอด <laughs> โอ้พี่เคนอ่ะไม่น่าไปยืนตรงนั้นเลยอ่ะ
ตุย
เฮ้ยดูเหมือนกับว่าไข่คนหาเนี่ยเขาจะเจอเราแล้วนะเฮ้ยแต่จริงนายก็จับเราไม่ได้หรอกนะเพราะนายขึ้นมาบนกำแพงไม่ได้ ลาแล่ลาแล่ลาเล่เล่เล่ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะเขาพยายามจะกิ้งมาหาเราแต่ว่าเขาขึ้นไม่ได้ดูนี่เขาผ่านไปแล้วนี่แสดงว่าเขาต้องไปหาคนอื่นต่อแน่เลยที่อยู่แถวนี้แต่แล้วตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะยาฮูแล้วเราก็ได้เงินมาอีกรอบนึงแล้วเป็นวิธีซ่อนที่เจ๋งไม่เบาเลยแหละแต่ว่า
แต่เพื่อนจะตุยเย่นะ
เราต้องใช้ความร่วมมือจากเพื่อนนะคะอีกอันนึงเนี่ยเราก็สามารถจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้นะที่เราอยากจะแปลงนะคะเป็นตัวเล็กๆก็จะยิ่งดีนะเพราะว่ามันเดินขึ้นสไลเดอร์สะดวกค่ะให้เรานะคะเดินขึ้นไปบนสไลเดอร์ค่ะค่อยๆเดินนะแล้วก็ระวังตกลงมาล่ะแล้วก็แบบว่าจะเห็นแผ่นไม้กระดานอยู่ตรงนี้นะคะให้เราไต่ขึ้นไปค่ะแล้วก็เดินข้ามไม้แผ่นกระดานตรงนี้มาค่ะเดินตามมาก่อนที่เราเคยเก็บเจ้ามัชเมลโล่เวลาฝนตกนะคะแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปในท่อนะเราจะเดินอ้อมมาทางด้านหลังตรงนี้ค่ะอืมตรงนี้แนะนำว่าถ้าเราแบบอยากจะลงท่อตรงนี้นะคะเราจะต้องแปลงร่างเป็นเจ้าต้นหอมหรือว่าเจ้าหน่อไม้ฝรั่งเท่านั้นนะแล้วมันก็จะลอดช่องมาตรงนี้ได้ค่ะ
โอ้โหอยู่ซะเนียนเลยอย่างนี้ก็จ้างให้ก็ไม่เห็นหรอกหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนหัวยาวไปนิดเดี๋ยวจะกลับรถแป๊บนึง
มันจะมีคล้ายๆกับช่องให้เราลอดมาได้นะคล้ายๆกับลอดช่องบั๊กอะนะ
เอ้ยจะแอดพารากัสหลบไปไหนดิเอ้ยเดี๋ยวอย่าตันทางมาแล้ว
<laughs> เอาเข้ามาดิ
โอเคจอดเรียบร้อย
แค่นี้ไข่ก็จะจับเราไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่สามารถจะเข้าลอดช่องมาแบบช่องแคบๆยาวๆตรงนี้ได้นะคะ
<laughs> เฉาก๊วยก็ไม่ได้เอานะนอกจากลอดช่องเนี่ย <laughs>
<laughs> ด้านหน้าดี โดยเฉพาะหน่อไม้ฝรั่งแอพารากัสกับต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยสองตัวเนี้ยเป็นตัวซ่อนแอบอยู่ใต้ท่อที่ดีเลยแหละถ้าเราแบบว่ามุดท่อตรงเนี้ยก็ไม่มีใครมาจับเราได้เลยนะทั้งๆที่เขาพยายามจะจับเราเนี่ยแต่เขาก็ลอดเข้ามาไม่ได้เราก็แค่นอนชิลๆรอให้หมดเวลาเท่านั้นค่ะแล้วเราก็จะได้เงินซ่อนแอบไปใช้ฟรีๆแล้วล่ะ
เออเขากิ้งผ่านเราไปแล้วอุ้ยน่ากลัวจุง
มาแล้วเหรอ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยจับไม่ได้ตอแต่ดิ <laughs> ดูดิมีเพื่อนมาแอบด้วยอีกคนนึงนี่ดูเหมือนกับว่าเพื่อนจะลงไปลึกมากเลยนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพยายามจะเข้ามาให้ได้เลยแต่ว่าทำยังไงก็เข้ามาไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะรออีกแค่นิดเดียวนอนชิวๆไปก่อน
โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาบนท่อแล้ว
มาบนท่อยังไงก็จับเราไม่ได้หรอกนะ
ใกล้มาก แต่เขาจะโดนก้นเราไหมอ่ะก้นโผล่ป่ะมาแล้วว้า
<laughs> อย่าโผล่อย่าโผล่
วโห
อย่าเอาตัวโผล่ไปนะไม่งั้นจะโดนจับได้
เสียวแวบ แล้วก็หมดเวลาชนะแล้วยาฮู
เราก็ได้เงินมาอีกแล้ว นี่ก็เป็นวิธีที่เราจะสามารถฟาร์มเงินซ่อนแอบได้สบายๆแล้วค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยววันนี้เราก็เล่นไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ Roblox น่ารักๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย